มอง
มอง
มอง สวัสดีครับผมกิตเคเดียนะครับวันนี้ก็กลับมากันอีกครั้งนะครับกับ Talon Series Y EP ที่ 8 นะครับก็อาจจะเห็นได้ว่าฉากหลังเราแบบมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะ
ทำไมวะ
<laughs> ก็นี่ไงพี่รอได้ไปเพย์ออฟไงต้องแบบเปลี่ยนหน่อยเว้ย
พัฒนาเหรอ
ฮะ
พัฒนา
พัฒนาอัปเกรดขึ้นไป
สี่ทีมสุดท้าย
ซีมอง
สี่ทีมสุดท้ายใช่ไหม
มอง
เออมอง
<laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวเราก็จะแบบมาบอกนะว่าแบบว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะแบบเล่นอะไรกันแมตช์ล่าสุดทำไมแบบซีมอง
แพ้ไงสุดท้าย
แล้วก่อนที่จะไปเพย์ออฟนะครับเราก็กลับไปดูแมตช์ล่าสุดกันก่อนนะว่าแบบว่าทำไมเราถึงซีมองนะเราแพ้นะ มองนะพี่
มอง
ครับก็ไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็มาต่อกันที่บุรีรัมย์เจอ Talon เกมแรกนะครับนอนพี่
ครับ
มอง
มองทำไม
เดี๋ยวนะ
เล่นอะไร
คือแบบเวลาเซียนเลยผมว่าช็อตเนี้ย ผมรู้สึกว่าผมเห็นเทคโนโลยีเว้ย
เทคโนโลยีแล้ว
<laughs> เนี่ยนั่นดิโอ้โห
ด้วงก็มีเทคโนโลยีด้วยเหรอตัว
เทคโนโลยี
ด้วงอยากใช้เทคโนโลยีไง
ใช่
ดงมันบินมา
แล้วก็มีพี่อมมาด้วย
ไม่จริงๆด้วงบินมาเนี่ยอันเนี้ย
ใช่อ๋อใช่เหรอพี่
บินมา บิน
ใช่บินมา
เอา
มา
เลยเอาดูดีด้วงมันบินมาเอา
ใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เลย ดู อ๋อดีบินได้หายเลยเหรอ
ใช่ด้วงบิน
ด้วงบินด้วง
อุ้ย
มาเลยใช่ด้วงบินมาเลยเนี่ยเอา
บินได้ ด้วงบินได้
อุ้ย
เออปีกอะกลางปีกอะเมื่อกี้
อะไรเนี่ย ก็คือเขาแบบเขาโชว์เทคโนโลยีใช่พี่ก็เลยโดนไป
โชว์ นี่ไงสิ
ก็เลยโดนแบบซิงงัดเหรอพี่
ไม่เขาอยากใช้เกิดเขาก็เอาเกิดมา
อุ้ยอะไรน่ะ
เอาจังหวะนี้ไง
โหโหโห
แชรี่แหลมเปียวถ้าไม่มีชุบนี่ตายแล้วแต่อันนี้
แล้วฟิกยิงไง ไม่คือพอมั่นใจว่าทุกทันก็เลยไปเลย
คำนวณไปแล้วไง แต่ Difoxn ชุบพลาดบ่อยนะ
ก็ถือว่าเสียนใช่พี่ หัวได้อะ
ได้อยู่เกมนี้
เราก็ไหลนะ อันนี้คือเราแบบ ในคอคือเราจะอัดจบไปมอนคือแบบเสียนไหม
ลองเล่นดู
มองไหม
มอง
อันนี้คือมองคือมึง
มองอยู่
มอง
มองหรือมอง
อ่านถามหน่อยคืออันนี้คือเราจะอัดจบใช่พี่เราจะไปนะ
ครับ
เราอยากไปเพย์ออฟ
โอ้แต่เกมแรกคือพอเป็นด้วง เทคโนโลยีมาเนี่ยคือเซียนเลยนะ คือเราก็ไหลอันนี้คือเราสามทางเอ้ยทำไมเราสามทางไวยังวะพี่เราโหดจัดเลยเหรอ
เราโหดไงเกมแรกเราโหดเสมอ
วินร้อยเกมแรก
เป็นร้อยเกมแรกตั้งแต่ พีโซคิว comeback กลับมา ไม่มันเพิ่งมานี่หว่า
เอา นี่คือ
อันนี้เรียกมั่วนะจริง
คุย อันนี้คืออะไรไงมันช็อตนี้คือ
ในคอคือเรียกมั่วนะ
ไม่รู้อันนี้อะไรอยู่ๆก็เรียกเรามา
อยู่ดีก็เรียกงงเลยแล้วก็ไฟกันเลย
อันนี้อ๋อนี่คือมั่วๆใช่พี่คือ
มั่ว
อันนี้คือมั่ว
ช็อตมั่ว
มั่วนะ
ดูมั่ว
อัน
เจอใครก็ใส่เอา
นี้ก็เจอใครก็มึนๆไปใช่ไหม
มั่วตั้งแต่ลูอี้มันเรียกแล้วเรียกทำไมก็ไม่รู้
โอ้ดวงเขาดวงคิดดีตายแล้วเอา
มันบอกว่าเป็น IQ อันเนี้ย
ก็ถือว่า
บวกเลยชนะแล้ว
ก็เล่นๆไปใช่ไหมพี่
เล่นไปเลยเล่นไป
เล่นไปก็ชนะแล้วเนี่ยอันนี้ก็จบนะครับกับ Talon เจอบุรีรัมย์เกมแรกนะครับ
ไม่ตายสักคนอะ เกมไงเกมแรก
ถือว่าได้นะพี่
บวกกันแบบไม่ตายสักคน
มีไก่ตายตัวหนึ่ง
ฮะ
ใครวะ
ใครวะ
อ๋อโอเค
อ๋อมันสับเกิดเหรอ
สกอร์รวมไงมีคนตายดูดิ
สกอร์รวม
ใครตายวะ
ตายคนนึงอะที่มันฮา
เฮ้ยใครตาย นะ ใครตายวะ
ดูอี้ไง
โอ้ยบอทนี่หว่าโอ้ยมันอะไรเนี่ย
บอทเหรอ รู้กันอยู่อะ ทำเป็นแท็กมือ
เฮ้ยมันทงมาแท็กมือ
ไปตายตัวหนึ่งทำเป็นแท็กมือแก้เขิน ไม่งั้นสกอร์ศูนย์เกมเนี้ยเรา
เกมครับ ไม่งั้นเราคือเราคีนจัดเลย
เขาศูนย์นะเขาไข่อะเกมเนี้ย
จริง
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Talon เจอบุรีรัมย์เกมแรกนะครับผม ครับก็มาต่อที่ Talon เจอบุรีรัมย์เกมที่2นะครับพี่นอนพี่ มันทำไมเป็นมีน่าพี่คือคอมเสียเหรอ
มีหน้าตัวเมน
ตัวเมน เกมนี้คือยิงไม่เข้าแต่เหมือนเราจะแพ้นะเกมนี้
ไวโอยิงไม่เข้าเกมนี้ <laughs> เพื่อเราตายก่อนไง
อ๋อคือ
ใช่ตัว damage ตายไงมัน
แต่เกมนี้ผมเห็นที่แบบฟิกแบบฟิกคอเยอะอยู่นะใช่ไหม
เปิดให้ไง พี่เปิดเยอะมากเกมนี้ไม่ตายตัว
แต่ก็ ไม่ตายเหรอพี่
ไม่ตาย
แบบแพ้
แพ้ใช่
อืม
เอาเราไฟท้ายพี่ไม่ตายเหรอ
ซีมอง ตาย
เอาไม่บอกไม่ตายตัว
หมายถึงทีมมันน่ะ
อ๋อเย้พี่
ไม่ตายตัวเลยเปิดให้อย่างสวย
นอกนี้คืออะไรน่ะ
อะไร
พี่ขอนะดูเอนดอร์นะครับตรงกลาง
ไหนวะ
ไอมอนเกิดอะไรขึ้นเพื่อน
มันมาจากไหนอะดูดิเนี่ย
ฮะ
มาจ้า
กูเพิ่งออกพุ่มมามันสวมพุ่มกูอะ
มันมาจ้าเข้ากลางแพทใหม่
นี่ไงมาจ้าฟิกเกอร์ชนะรันดอร์นะครับ
โหแล้ว
อะไรมาสวมพุ่มกูเฉยเลยอะเพิ่งออกมา
โหเปล่าไม่คุยกันเลยช็อตเนี้ยอันนี้คือพี่นอน
บอกไม่ทันไม่มันสวมพุ่มไว้ตอนแรกยังคือเวฟบนมันจะชนแล้วมัน
กูเพิ่งออกพุ่มไปเอง
คืออันนี้คือแบบมาละ
กูมองต่อ
ดูดิ
อุ้ย
เปิดอย่างสวยไม่ตายอีกแล้ว เฮ้ยไม่ตันอ่ะดูยินโอ้ ดูอดีนดีทำไรอ่ะ
อันนี้คือ
เรียกล้างให้แล้วไม่ตันไม่เชนเลย
อันนี้คือข้ามมาช็อตที่มอนมองนะฮะ
มอง
ข้ามมาละ
ไอมอน เพิ่งเกิดมาประมาณ10 วิมองอย่างเงี้ยมอง
ตายต่อ
รันดอร์เกมนี้เล่นยากปะ
ยาวเพื่อน
ไม่ยากหรอก
ไม่ยาก
ไม่มันเจอเลยมาไบโอนเล่นยากไหม
ก็ไม่ยากหรอก
ไม่ยากไม่ยาก
ยากเพราะ
ต้องเล่นรันดอร์แทงค์อ่ะน่าจะชนะ
มอง
<coughs> ก็ไม่ค่อยยากหรอก
เล่นรันดอร์แทงค์อ่ะ
ก็ถือว่าเจอได้หมดใช่ไหม
Talon ชิ้นเดียวแล้วก็ออกขวาน
อืม
ผมว่าได้นะ
ไหว
ดาบถึกนะพี่
เดี๋ยวมาแทงไม่เข้า <laughs> ดับถึง
แล้ว <laughs> อันนี้เป็นช็อตที่แบบเขาพยายามจะอันนี้คือเราคือเขาแบบ พยายาม retake เรานะพี่แบบไม่อยากเราเข้า site ใช่ไหม
ใช่
เซียนนะเนี่ย
เนี่ยเราเข้า site
คืออันนี้คือเขาไม่อยากให้เราแบบตีง่ายใช่พี่เนี่ย
ใช่ แล้วจังหวะนี้ไป
นี่คือหม่งนะพี่
ไฟ
ได้เหรอ
บวกเชี่ยไม่ตายตัว
แต่เราก็ยังได้มังกรนะครับ
เนี่ยเราไม่เคยได้คิวเลยเนี่ย แล้วอะไรรันดอร์อยู่ใน
เฮ้ยมองเฮ้ย
รันดอร์ทำอะไรอยู่ในกรอะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ยย้อนเลย อย่างย้อนเลยย้อนอะไรเนี่ยเอามอง
รันดอร์อะไรวะ
ว่ามันอยู่อย่างงี้ป่ะเพื่อน
ไปผิดทางเหรอวะ
<laughs> ดูดิเนี่ยไอ้เหี้ยกู
วู้ลาดเว้ยแดดหน้าด้วยวู้
เอาหมดแล้วตะกิ้วหมดแล้ว
<laughs>
มึงรู้บอกมาดิ
มอง
โอ
โอ้้แล้วไปเลย
ไปเลยได้ก่อนคุ้ม
ไม่แต่
มันตีกรในเมื่อกี้มันตีกรกูเป็นมังกร
แต่อย่างนี้ไอ้เกมนี้มอนฆ่าไปกี่ตัวเพื่อนฆ่าไปตอนนี้ฆ่าไป3แล้วนะ
สี่อะ ใช่ฆ่าไปสี่แบบเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ฆ่าไปสี่ช่วยหนึ่ง
ค่า
พังเลย
ตายศูนย์
ตายศูนย์
ค่ายำ
แต่ว่าไฟสุดท้ายนะเอาไปเลย เว้ยเอาไม่ให้โทษครับ
อะไรว
จบเลยนะอันนี้
เออเอา
โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย เอากดตีไกลออกกดตีไกลวิ่งหนีเพื่อน
โอ้ กติกาวิ่งหนี
เอ้ยแต่เอาจริงๆนะกูก็เคยนะคือแบบกดตีไกลอ่ะมันทำให้เราวิ่งไวขึ้นใช่ป่ะ
ใช่เพื่อน
ใช่ใช่ไหมหน่อย
ใช่
มันบนบูทอะ
บูซื่อ
แล้วก็สับดูใจมานะคือแบบอะไรเนี่ย
ช็อตนี้ก็โดนบีบแล้ว
อ้าว โหแล้วเนี่ยมัน มอง
เขาทำดีแล้วเราก็ออกช้าพอดี
เราก็คือเรามองใช่ไหมพี่เนี่ย
ใช่
อุ้ยช็อตนี้พี่นนท์ยืนโคตรนานอ่ะโอ้โหยืนมัน
ก็เห็น ดูดิสับก่อไฟอ่ะไอ้เหี้ยลืมเซ็ต
โอ้โหยืนชั่วโมงนึงอะ
ไม่มีใครตายอ่ะ
ใช่
ไม่ถือว่าเราช็อตนี้ไฟนี้นะคือเรา
ไม่มีใครตายเลย
ฝั่งโน้นเขาเอาคืนไง
ไม่ใช่ป่ะเราไม่ตายใช่ไหม
ใช่
ใช่
มันเหมือนว่าเราไฟนั้นโหดมากนะ
แน่นอนเพื่อน
โหด
ใช่ป่ะ
คิวฆ่าไปสี่
ฝั่งมันไม่ตายตัวเลยเหี้ย
โอ้ยก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Talon เจอบุรีรัมย์เกมที่2นะครับถือว่า เรา fight กันดีมากนะ fight ท้ายคือแบบว่าเราแบบ fight กันไม่ตายแต่คนเลยนะฝั่งตายหมดเลยนะ แล้วผมก็
ลือ
2-0ละ ตอนนี้2-0แล้ว
<laughs> อันนี้คือเรา2-0แล้วนะ
นำละ
สวย
ไหว
สวย
สวย
มองเลยอันนี้มอง
มอง โอเค ครับก็มาต่อที่ Talon เจอบุรีรัมย์เกมที่3นะครับทำไมถึงเป็นทันทีอ่ะคือเซียนไหม
ฮะ
ตัวโหดใช่ไหม
ก็เหมือนพี่บอสเขาอยากเอามา
ลอง
สับหัวฉลามกับคาเฟ่
แล้วในเกมที่เราชนะนี่พี่ใช่ไหม
ชนะ
<laughs> อันนี้คือ อะไรเนี่ยพี่โอมอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ดูกันเนี่ย 5.00
เนี่ยเดี๋ยวต่อยเนี่ยจะมีเรื่องเกิดขึ้นเลยพี่
โดนผู้ยี่ไง
อันนี้หม่งเลยเหรออุ้ย
งงดิเปิดให้ก่อนเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนจะสวยนะพี่
แน่นอน
ใช่ไหม
ดูเล่นมะม่วงเลย
เนี่ยเดี๋ยวมอนเอาหมดช็อตเนี้ยผมบอกเลย อ้าว เฮ้ยเฮ้ยคาเฟ่ตายไปแล้วนี่พี่ใช่ป่ะ
ใช่อันนี้วิญญาณ
เฮ้ย อันนี้คาเฟ่
หมายถึงไอมอนอ่ะไปเหลือแค่วิญญาณ
<laughs> เหลือวิญญาณไปแล้วเหรอ
ไอมอนมาปิดนะมีพลังแล้วก็แดกขึ้นหน้า
ไม่ไหวอ่ะ
ลงไปนอน
กลายเป็นคาเฟ่แบบรวยเลยที่โดนช็อตนี้ไปคือเราเหลืองอะ
รออะไรไอ้หุบยาวเลยโดยช็อตนี้ไป
นี่คืออะไรโดน retake อีกแล้วเหรอ
ใช่จังหวะเราแพนเรียบร้อยแล้ว
คือเขาไม่ยอมอุ้ยโหพี่นอนอุ้ยหัวอะไรนะ
เขาจะมา retake แต่เรายิงไม่โดนนะเด้
มีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เออก็
โอ้ยพี่เลน
เราจ่าย skill กันว่ายิงไม่โดนหัวอีกฝั่งแม่ง แฟดมาไม่หยุดเลย <laughs> ตาบอดเลย
อันนี้คือแบบถอดการบ้านใช่ไหมผมอันนี้คือแบบต้อง all in แล้วใช่ปะ
คาฟู
ต้องเอาอ่ะไป นอนฟิก เอ้ยไม่ได้ฟิกดิตบนี่ธรรมดา
ยัง
อันนี้คือเราก็กันได้พี่
ไอ้นี่ ก็เสียทางหนึ่งก็คุ้มสุดแล้วแล้วก็ได้แข่งเข้ามาด้วย
ก็ถือว่าอันนี้คือเราก็คุ้มอยู่ดีใช่ไหมพี่
มันเสียมันก็ไม่คุ้มหรอกแต่กันได้เท่านี้แหละ
พยายามดิ้นรน
ก็คือคุ้มกว่าโดนจบอ่ะ <laughs> ถ้ากูโดนจบก็ไม่คุ้มอ่ะ ลูกผู้ชายอ่ะ ไม้ตะพด
คืออ่อนให้ใช่ไหมพี่
อ่อนทำไมวะไอ้เหี้ยแต้มก็อยากได้
ไปช็อตก่อนเลยช็อตท้าย นี่คือหลังพี่อมตายไปแล้วนะอันนี้คือเราก็ต้องพยายามแบบคนน้อยกว่าเราก็ต้องพยายามแบบ retake ใช่ไหมพี่
ใช่ได้เวลาเรา retake บ้างละ
อันนี้คือเขาก็โดนเราหมดเลยนะใช่ไหมผมรู้สึกว่าเขาตายหมดเลยปะ
ใช่ ใช่ไปก่อนหนึ่งตัว
ดูดิ เฮ้ยอันนี้มวยเขาเข้ามาตายนะพี่ใช่ปะ
มึงเมาทีมแล้วแหละ
อันนี้อันนี้ฉี่ก็ตายแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ยเลือดหนึ่งหมดเลยโอ้โห
โอ้ เฮ้ยพี่อมอุ้ย
solo queue
คือ
เอ้าช็อตนี้หมดตัวนะ
ไอ้พวก ผ่อนนี้พี่สับของหมดใช่ไหม
คือมันยิงพี่ไม่ตายดูดิ
ใช่หรอ
ถึกจัดเลยคาเฟ่วิ่งหนีพี่อ่ะ
เฮ้ยอย่างนี้พี่ค้ำห้าเลยปะเนี่ย
นี่ถ้ามัน
อุ้ย
1-1พี่แพ้ทุกคน แต่เกมมันเล่น 5คน
อันนี้สับอะ ผมว่าเราแฟนดีนะพี่คือแบบฝั่งเขาไม่ตายเลยอะ ใช่ไหม
ฝั่งเขาไม่ตายเลยแล้วเราดียังไงวะไอ้ที่เราตายหมดไอ้สัส
เราก็ การคือเราอ่อนให้พี่เนี่ย เราไงคือเกมหน้าเราตีตื้นกลับมาอยู่แล้วใช่ไหม
รู้ว่าเกมหน้าเราได้คืนกลับมาอยู่แล้วแต่ถ้าได้เกมนี้แล้วได้เกมหน้าก็ชนะเลยนะ มึงจะอ่อนให้เขาทำไมวะ
ร้อยโอเคครับก็จบกันนะครับกับ Talon เจอบุรีรัมย์เกมที่3นะครับ
ครับอ้วน
ครับผม ครับก็มาต่อที่ Talon เจอบุรีรัมย์เกมที่4นะครับ อันนี้คือโดนอัดเหรอพี่โอมช็อตเนี้ย
คือเอ๊ะลงที่ไอ้นอนเดินสวนกับฉีอ่ะไม่เห็นฉีเว้ย
ใช่เหรอพี่
เออไม่เห็นฉี ไม่รู้ว่าแบบฉีเดินมาไง
ครับ
สยองเลย อันนี้ก็เป็น
ชนะเกมที่ชนะได้ไงวะเนี่ย
มันเป็นคู่หูกันอยู่แล้ว
ก็คืออ๋อคือ
หมิงเวลา carry ตายหมิงต้องตายด้วยใช่
ต้องตายตามอ๋อเป็นสูตรนี่พี่
มันจะเป็น buffalo อ่ะทั้งคู่เลย
คือมันเป็นสูตรแหละทุกคนคือมันชิวๆนะ อันนี้คือ ฝั่งเขาแบบเริ่มมีมาทอนบ้างอุ้ย
ใช่เขาจะมา retake เราละ
พี่โอมอีกแล้วเหรอ
นะฮะ
แต่ไม่ตาย
ยังไหวอยู่มาดิโอ้โหล้างอย่างสวย
มาดิ อันนี้
ตัวไม่ขยับ
คือก็แบบเริ่มมีทอนใช่ไหมพี่เริ่มแบบ
นั่นไง
เดี๋ยวความไม่ตายไปเนี่ย
จังหวะล้างแบบตัวไม่ขยับอ่ะ
อุ้ยไม่ตายว่ะ
ไม่ตายครับ
อะไรเนี่ยเอ้า
เลี้ยงมาดีแต่อันนี้ ตอนแรก1-1กันกลางทางนะเมด
มีอะไรพี่
ตอนแรกเมด1-1กันกลางทางนี่ดู minimap
ใช่เหรออุ้ย
เออมันเดินมาเจอกัน1-1กลางทางเนี่ยดูดิดูดิดูดิซัดกันซัดกัน
โอ้ย โอ้ถ้าไม่ได้นอนโดน solo queue นะ
ใช่ แต่เกมเล่น5คนไงใช่ป่ะ
เราก็ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ดูดูดูไอ้หนูซัดเข้ามา
อ๋อ
มาดิ
ไว้ป่ามา
ดุกตักดุกดิกดุกดิก
อ๋อคือ เดินมาเจอพี่นอนพอดีไม่งั้นตายแล้ว
ใช่ ไม่มันไอ้นี่ไอ้นู้มันน่าจะฟิกหลบแช่ไปหาไอ้นอนพอดีจ้าเอ๋
โอ้ก็ถือว่า
ได้เดี่ยว
จังหวะโดนเดี่ยวของเมจนะครับ นี่คือเรารู้ใช่ไหมพี่ว่าแบบเขา
อันนี้คือบอกให้ไอ้นอนว่าน่าจะมีแน่เลยว่ะเช็คให้หน่อยไม่อยากเดินเข้าไป
ไม่ได้หนึ่งในโอเกมนี้โหดจัด
นี่ไงไม่อยากให้สายขาดกูยืนแค่นี้แหละ
โอ้ย
กูเข้ากำแพงไปด้วยไม่ได้
แล้วไปเลยอย่างนี้ก็จบเลยให้พี่
ใช่
เพราะผมก็ จบกันไปแล้วครับกับ Talon เจอบุรีรัมย์เกมที่4นะครับ
อืม
This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you. Gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
ครับก็มาต่อที่ Talon เจอบุรีรัมย์เกมที่5นะครับนอน
เออ
มอง
มอง มองเธออยู่
ทำไมถึงโอ้โหเกมนี้เราชนะนี่ใช่ปะ
อื้อหือ
ชนะดิเพื่อน
พูดแล้วก็เศร้า
ไม่แต่ทำไมถึงเป็นโบะโอ้โหแต่เราคุมโทนสีฟ้านะผมเพิ่งเห็นเหมือนกันอ่ะอ๋อ
ได้ เออให้บุรีรัมย์
ให้บุรีรัมย์ใช่ไหม
ใช่
เออทำไมเป็นโบทำไมเกมนี้เป็นโบออฟวะพี่นอน ทำไมเกมนี้เป็นโบออฟพี่
เหมือนเราตัดฮีโร่เขาด้วยเราหยิบมาคู่เลย
เอาไอ้นี่อันนี้เหลืองเหลืองมาอยู่ตัวเดียวเนี่ยอะไร
ไอ้ลิม
เหลือง อ๋อคือเข้าใจแล้ว เกมนี้คือที่ดาเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราคุมโทนสีฟ้าเราให้บุรีรัมย์ใช่ไหม
ใช่
แต่ทีนี้คือมีกระต่ายคือกระต่ายมันตัวสีเหลือง
ไม่กูเพิ่งเห็นว่าตาโลโก้ทีมเราเหี่ยวเหลือง
หรอเออว่ะ
เฮ้ย
เอ้ยโอ้โห
เฮ้ยเหี่ยวเหลือง ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ไม่ไงเดี๋ยวเหลืองเหรอ
ไม่ค่อยใช่ว่ะเหลือง
ถือว่าใช้ได้นะ
เหี่ยวเหลือง
ไม่ค่อยใช่แล้วแหละ
อันนี้คือเกมนี้คือเกมไวนะ อันนี้คือรอนอันนี้คือเกิดอะไรขึ้นมอนเพื่อนคือสีมองอ่ะ
สี่โมงเหรอเพื่อน ทำอะไรวะ
คือมองอ่ะเนี่ยอุ้ย อะไรวะเนี่ย
จบเลย
อันนี้คือเกมนี้คือโบมันเล่นได้เหรอพี่นอนอันนี้คือ
เล่นได้ครับ
เล่นได้แต่ไม่เล่น
แต่ต้องฟาร์มก่อน นี่ไงแม็กเลยละกัน
โอ้ถ้าปาดโดนนะ
ไอมอนคันได้เนี่ย
โอ้ถ้าปาดโดนก็ได้โชว์อ่ะ
ไปเลยโอ้โหไม่โชว์
มันโชว์อ่ะ
ก็ถือว่าเป็นช็อต retake ที่เราแพ้อีกรอบใช่ไหมพี่
ใช่เพื่อน
ใช่ผมแพ้
นั่งดูความพ่ายแพ้
อันนี้คือเรากำลังอันนี้คือเขาเปิดเราใช่ไหมพี่
ไม่เราเปิดเขา
เราเปิดเขามาหลอดมายืนมองหน้าก็เลยเกี่ยวเข้า
อ๋อ
นี่ไงโดน
มา
แต่โดนสวนใช่ปะจำเนี่ย
นะ
เนี่ยเขาอยากจะสวนนั่นแหละ
โดนสวนกระแสเนี่ยเอา
แต่ว่า
แสงกึมอะ
โอนพีได้เกิด
เฮ้ยเอาแล้ว ผมตีตายด้วยเอา อุ้ย
จนนี้บวกกันดีทีมเรา
โคตรจูดอะ
<laughs> ใช่ป่ะ
แม่งจูดจัดอะ
มันกิ้งแบบใช่ป่ะโคตรไก่อ่ะ
ยิ่ง ยิ่งโคตรจูดอะ
เสียนมากนะ เราก็
ชนะละ
สวย
สวย
สวยไว้เนี่ยในเกมอันเนี้ยสวย
เว้ย
สวย
<laughs> ม่อนไปเลยแหละ ไหวนะ อันนี้คือเราขึ้นบ้านนะ
ใช่แล้วเพื่อน
คือใกล้จะจบแล้วบ้านเนี้ย
ใกล้แล้ว
ถือว่าได้นะครับในนี้ อันนี้คือพี่น้องคือแบบมั่นใจว่าจบคือจบนะคือคอจบปะ
ไม่
ไม่ได้ขอจบขอไฟนี่แหละขอบวก
เขาบอกว่า
แต่ว่าเรา skill ไม่พร้อมกันเนี่ย
ดูอลิส
skill ไม่ค่อยครบกัน
อุ้ยโอ้โห เฮ้ย
โหอลิสกับฟินิก combo
อุ้ยไฟกันดีเนี่ยคือเขาตายไปสองแล้วเนี่ยใช่ไหม
รออะไรตายไปสอง
combo โคตรโหดอะ
เฮ้ย
ฝั่งเราเหรอเปล่าฝั่งเขาเนี่ยอลิสฟินิก ulti
สามทางช้าละเกมนี้
ชนะเว้ย
เฮ้ยแต่ คือเกมนี้ผมว่าเราชนะปะเพราะว่าเราได้ก๊อตมาใช่ไหมแล้วเราได้สามทางเขาตายไปสอง
ใช่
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 ใช่ไหม
จะจบละ
ก็ใกล้จบแล้ววะ
อืม
นั่นแหละ
อันนี้คือเราก็อ5จบเลยใช่ปะ
แพ้ได้ไง ใช่ใช่อ๋อห้าจบเลยบุรีรัมย์ let's go
สวย
สวยไหม
สวยบุรีรัมย์บุกเลย
เรานี้คือเราคอบอกว่าแบบฝั่งเขากันไม่ได้ใช่ไหมพี่น้องคือ
ใช่ฝั่งเขากันไม่ได้
ฝั่งเขาอยู่แค่3ตัวมันกันคือใช่ไหม
ใช่ใช่
เวลา10 วิมันนานจังวะ
ฮะ นานเหรอ
10 วิแม่งนานจัดอะ
ไม่มันอีกฝั่งมันแต่เราก็ถือว่าดีนะเราขึ้นบ้านกันโดยที่ฝั่งเขาแบบกันไม่ได้นะ อันนี้เราก็จบแล้วนะครับก็ดูเราก็ไปพีออไปนะ
อืม รออะไร
ใช่ปะ
ใช่ได้ไปพร้อมแล้ว
ใช่
อันนี้เขาก็ดิ้นรนละกันไม่ได้แล้วนะอันนี้
เขาต้องดิ้นรนเอาสายบนสายล่างเลย
ถึงกัน ใช่เพื่อน เราก็
ไว้เพย์ออฟ
บัฟนะครับสวยเป็นไงเกมผมก็จบนะครับกับ Talon เจอเวลาเกมที่5นะครับ อย่าลืมไปเชียร์พวกเราที่งาน Play Off ไบเทคบางนา 26-27 นี้นะครับ
ครับผมตอนนี้เราก็เข้าเพย์ออฟแล้วนะครับ ก็ฝากเชียร์เราด้วยครับ วันที่ 26-27 นี้ครับ ที่ไบเทคบางนาฮ99ถึง100 ครับผม
สองฮอใช่พี่
ใช่ครับ2 ฮฝากเชียร์พวกเราด้วยครับ
ครับ
Talon สู้
เย่
ไม่สู้ก็แพ้ ถ้าสู้ก็ชนะ
ถ้าสู้ก็แพ้เหมือนกัน
ครับผม
ครับ
เอา ไปครับ
เต็มที่ครับ
ครับ
ครับ
ก็อย่าลืมมาเชียร์เรางานเพย์ออฟนะครับเข้าได้ 8,000 คนก็อย่าลืมซื้อเสื้อนะครับ 8,000 คน
อย่าลืมซื้อเสื้อ Talon ด้วยครับ
ครับผม
ครับ
งาน Play Off ครั้งนี้นะครับก็เป็นงาน Play Off ครั้งแรกของผมนะครับแล้วก็พอสแล้วก็พีนะครับอยากให้ทุกคนมาเชียร์กันเยอะๆนะครับคือผมแบบตื่นเต้นมากนะก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมซื้อเสื้อ Talon นะครับผมวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับก็คือจบ EP ละ EP สุดท้ายแล้วครับก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ